สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ วันนี้นะคะ พี่ขวัญนะคะก็มาอยู่กันในแอป Snow นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมารับคำท้านะคะของพี่กิฟกิบบุรีนั่นเองนะคะ ที่บอกว่านะคะให้เอาหน้าแคสเตอร์นะคะ มาสลับกับหน้าเรานั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าถ้าเกิดหน้าแคสเตอร์คนอื่นนะคะ มาอยู่ในหน้าพี่ขวัญเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย โอเคค่ะมาแล้วนะคะ คนแรกของเราเดี๋ยวเลือกเป็นพี่พีแล้วกันนะคะ เอาหน้าไหนดี <laughs> พี่พีเอาหน้าไหนดี พี่พีเอาหน้านี้แล้วกันค่ะ
สวัสดีครับผมโอเคโอเคแคสเกมมิ่งเองครับ
<laughs> ดูหน้าพี่พีในหน้าพี่ขวัญดิ เข้ากันเนาะ เข้ากันไหม ดูดีแต่ว่ามีฟันพี่พีโผล่มานิดนึงตรงนี้ นี่ต้องหุบปากไว้ <laughs> โอ้ยพี่พีหน้าสวยนะคะ หามุมแป๊บ มุมข้างก็ยังได้อยู่นะ ยังมีความสวย อิจฉาจมูกนางตั้งนานแล้ว <laughs> จมูกโด่งมาก น่ารัก รูปนี้เป็นไง รูปนี้จะเน้นแบบว่าจมูกแบบดูโด่งมาก รูปนี้ล่ะคะ จมูกนี่มาเป็นสันเลยค่ะ มีปากสองอัน <laughs> รูปเนี้ย ยิ้มกรุบกริบ เอ้ย ต้องหันข้างแบบนี้
สวัสดีครับผมโอเคเองครับ โอเคเป็นคนหล่อครับ ดูจมูกผมติดครับ ผมไปทำมาครับ
<laughs> รูปนี้ล่ะ อันนี้ก็ได้อยู่นะคะ มีไฝที่ตาด้วยดูดิ <laughs> ผมหล่อนะครับ ต้องหามุม รูปนี้อ่ะ ยิ้ม อ้าว ยิ้มไง ยิ้ม โอ้ย ปากซ้อนกันค่ะ <laughs> น่าตลกอ่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูพี่เต้กันบ้างนะคะ พี่เต้ของเราหน้านี้เลยค่ะ ลองพื้นผิดแน่นอนเลยค่ะ หน้าพี่เต้นี่ดูเถื่อนนิดนึง พี่เต้เขาแบบเก๊กหล่ออยู่ ต้องเก๊กหล่อก่อน <laughs> ขำอ่ะ หน้าอื่น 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 หน้านี้แบบมองบนค่ะ มองบน <laughs> ตานี่แบบกระพริบกระพริบ มองบน <laughs> น่ากลัว หน้าต่อไปค่ะ หน้านี้ หน้านี้ได้ หน้านี้ได้ หน้านี้จัดว่าได้อยู่ค่ะ หน้านี้แบบดูแบบตาพี่เต้แบบเคลิ้มๆนิดนึง เราต้องแบบเหมือนทำท่าเหมือนนอนนิดนึง ตาพี่เต้ช่างมีเสน่ห์ เดี๋ยวขอนอนแบบ โอ๊ยลำบากทำไม่ได้ ภาพนี้ได้อยู่นะถ้าสีผิวหน้าเท่ากันนี้น่าจะ ดูโอเคอะ กระพริบตา <laughs> คนต่อไปนะคะพี่กันค่ะไปดูดีกว่า รูปนี้หันข้างค่ะผมหล่อไหมครับ สวัสดีครับผมกันเนอริซึมเองนะครับคนเก่าคนเดิมครับเพิ่มเติมคือความหล่อครับ <laughs> ต้องหน้าหันข้างค่ะเพราะรูปเขาหันข้างนะคะ ก็ดูดีนะรูปต่อไปฟึบ อุ๊ย โน พอพี่กันอยู่ในหน้าพี่ขวัญก็ใช้ได้อยู่นะแบบโทนสีหน้ามันโทนเดียวกันนะรูปมันสีเดียวกันอะไรเงี้ย ก็ได้อยู่แต่หน้าตาพี่กันดูแบบ ดูเหนื่อยไปนิดเอารูปนี้ดีกว่าฮึบอู้ รูปนี้นี่แบบอุ๊ยรูปนี้เข้า <laughs> มีหนวดจิ๋มหนวดจิ๋มของพี่กัน
สวัสดีครับผมกันนาริซึมครับผม ผมน่ารักไหมคะผมยาวแล้วเนี่ย น่ารักใช่ไหมล่ะ
พี่กันน่ารักอ่ะดูดิเหมาะกับพี่ขวัญไหมอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะว่าหน้าใครแบบพอมาอยู่ในหน้าพี่ขวัญแล้วแบบดูเหมาะมากดูแบบเป็นสาวสวยอีกคนนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะหน้าต่อไปของพี่กันกันเลยดีกว่าค่ะนี่ มองบนค่ะมองบน
เฮ้ยโลกนี้มันช่างน่าเบื่อมองบนแป๊บ
<laughs> ต่อไปนะคะเป็นพี่กิบปุริเลยค่ะคนท้าเรามานั่นเองนะ ไหนดูสิวู้
โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะอยู่กับกิบปุริค่ะ
รูปนี้จะตลกนิดนึงนะเอารูปอื่นแป๊บ อันนี้ก็ได้อยู่นะ ชอบตาพี่กิฟจัง
เน่ดีน่ารักมะ
<laughs> หน้านี้หน้านี้ หน้านี้ก็ได้นะคะดูแบบดูเข้าดีนะ ดูแบบพี่ขวัญในร่างพี่กิฟ น่ารัก
โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะอยู่กับกิฟเบอรี่อีกครั้งค่ะ
<laughs> น่ารัก พี่กิฟน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะพี่กิฟดูแบ๊วมากอ่ะเดี๋ยวเป็นหน้าหลุดๆของพี่กิฟกันบ้างดีกว่านะคะ นี่ <gasps> เห็นทุกคนชอบก๊อปภาพนี้พี่กิฟไปเล่นนะคะก็มาเล่นบ้าง พอและต่อไปนะคะเป็นพี่หมอนะคะพี่หมอ หน้าพี่หมอไม่ได้มุมเลยอะ แถมฟันมาด้วย หามุมไม่ได้ <laughs> หน้าพี่หมอ เอาหน้านี้ สีหน้าพี่หมอเข้มไปนิด หน้านี้ล่ะ หน้านี้ได้อยู่ค่ะ แบบใส่แว่นค่ะ <laughs> ตลกอ่ะ ต่อไปนะคะเป็นหน้าของนิวคุงนะคะ สวัสดีครับผมนิวคุงครับ หน้านี้ตลกอ่ะ เอาหน้าอื่นดีกว่า หน้านี้ก็ได้อยู่นะ นิวคุงเอง นิวคุงน่ารักอ่ะ แบบหน้าขาวแล้วน่ารัก น่ารัก คือจะพูดยังไงดี คือหน้าตาน่ารักอะไรอย่างงี้ใส่แว่นอีก หน้าตาน่ารักเนาะ แอปแบลแป๊บหนึ่ง คนสุดท้ายนะคะที่เราเลือกมานะคะ นั่นก็คือพี่เนกินั่นเองนะคะ คุณแม่นะคะ คุณแม่ของเรา รูปนี้นี่เข้มมากเลยคุณแม่ รูปนี้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวเอารูปนี้ดีกว่า โอ้ยรูปนี้นี่ได้ค่ะ เป็นคุณแม่เลยค่ะ เป็นไง สวัสดีค่ะ คุณแม่เนกิมีผมแล้วค่ะ <laughs> อาจจะดูไม่ค่อยเหมือนคุณแม่เนาะ เนาะ <laughs> หน้าตาคุณแม่เปลี่ยนไป รูปนี้คุณแม่ใส่แว่นค่ะ สวัสดีลูกๆทุกคนด้วยนะคะ <laughs> ขำมาก <laughs> โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสลับหน้าแคสเตอร์ YouTube คนอื่นนะคะ มาอยู่บนหน้าของพี่ขวัญนั่นเองนะคะ หน้าใครนะคะที่เข้ากับพี่ขวัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ เราก็ไม่รู้จะท้าใครต่อดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากทำคลิปนะคะ ก็ทำขึ้นมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ พี่ขวัญต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่ขวัญกันด้วยนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย